ต่อมาหลังจากที่เราใส่ตัวการ์ตูนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ข้อความเนื้อหาในสื่อการสอน ก็ไปที่ตัวแท็ก อันนี้จะเป็นแบบข้อความให้เราเลือกมาใช้งานได้ แต่ถ้าเป็นดาวสีทองตรงนี้ก็คือเราต้องเสียตังค์ ก็เราก็ลองเลือกมาสักหนึ่งอัน ที่เราจะพิมพ์ข้อความเนื้อหาสื่อการสอนเข้าไป แล้วเราก็กด ดับเบิลคลิก แล้วเราก็สามารถพิมพ์ข้อมูลเข้าไปได้นะ สวัสดีค่ะ เอาง่ายๆ แล้วเราก็เพิ่มขนาดตัวอักษรได้ที่ปุ่ม font size ตรงนี้ แล้วก็ปรับสีตัวอักษรได้ตรงนี้นะ แล้วก็เราสามารถเลือกเป็นตัวหนาตัวอะไรได้ แล้วก็เราสามารถเลื่อนกรอบตรงนี้ คือถ้าเราเลื่อนขึ้นไปสุดอะ เวลาเราโชว์วิดีโออะ มันจะเกินขอบขึ้นไป คือไม่แนะนำให้ให้อยู่ลักษณะเนี้ยดีแล้ว มันก็จะอยู่พอดีในเฟรมกรอบนี้ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้ว เราจะมาบันทึก บันทึก เราก็กลับมาที่ตัวคน เรากลับมาที่ตัวคน แล้วกดไปที่ไมค์ เราจะเพิ่มเสียงเราเข้าไป ก็ไปที่ไมค์ แล้วก็กดไปที่ไมค์ แล้วเราก็สามารถพูดได้ หรืออันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นการอัดเสียง เป็นการอัดอัดเสียง แต่ว่าต้องอัดเสียงแบบเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น อันที่สอง อันที่สาม ถ้าเรามีคลิปเสียงอยู่แล้ว เราสามารถโหลดเข้ามาได้เลย โหลดมาใส่ได้นะ อ่า เดี๋ยวจะลองอัดดูก็ได้
กดอัดไปหนึ่งที อันนี้เสียบหูฟังนะคะ ไมค์เรา แล้วเราก็กดไปที่รูปไมค์ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็ลองฟังดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เราก็ฟัง พอเราอัดแล้วเราก็ลองฟัง ถ้าเราจะใช้งาน เราก็กด apply แต่ถ้าเราจะไม่ใช้งานจะแก้ไขเรากด cancel แล้วเราก็อัดใหม่ อ่า เราก็กด apply เสียงก็จะดาวน์โหลดเข้าไปให้ ทีนี้เราสามารถดู กดดูข้อความที่เราใส่เสียงการเดิน หรือเนื้อหามันตรงกันไหมเนี่ยเราเลือกเราเลือกหรือเลื่อนได้
สวัสดีค่ะ
โดยเรามาสามารถปรับข้างล่างตรงนี้ได้ให้มันครอบคลุมกับเนื้อหาที่ทำ พอเราสมมุติเราทำจบแล้ว เราจะส่งออก ให้กดไปที่ Publish ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งที แล้วจะขึ้นหน้าต่างว่าดาวน์โหลดวิดีโอหรือว่าดาวน์โหลดเป็นแบบไหนให้เลือกดาวน์โหลดเป็นวิดีโอ กดเข้าไปหนึ่งที ก็จะขึ้นหน้าต่างรอการโหลดข้อมูลจะใช้เวลาสักประมาณไม่เกิน ห้า นาทีในการโหลดข้อมูลแล้วเขาก็จะส่งเป็นไฟล์วิดีโอแบบ เอ็ม พี โฟร์ มาให้เรา แล้วก็จะมีข้อมูลเด้งเข้ามาที่อีเมลเราเป็นลิงก์ ลิงก์สื่อนี้แบบอัตโนมัติ และเราก็สามารถจะเอาออกไปใช้งานได้ จบการสร้างสื่อการสอนใน Animaker แบบเบื้องต้น